มาตลอดนะ แล้วก็ เมื่ออาจารย์ป๊อปได้พูดถึงสู้ๆเนี่ยผมกับคุณสมหวังก็รุ่นราวคราวเดียวกันนี้ผมปีเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็มีงานคริสต์มาสผมได้ไป หลายๆโรงเรียน แล้วเมื่อเช้านี้ก็ได้ ถูกเชิญให้เป็นผู้ประกอบพิธีพิธีแต่งงาน แล้วก็ตั้งใจเลยว่า จะนอนมาก็ต้องมาให้ได้วันนี้ ผมตั้งใจ ยังไงต้องมาร่วมงานคุณสมหวังให้ได้จะเป็นอะไรจะเกิดอะไรขึ้นผมก็จะมาให้ได้ แล้วขอบคุณพระเจ้าที่ผมมาถึงที่นี่เพราะผมก็ เสียใจน้อง ทั้งสองคนทั้ง สำราญผมก็ไม่ได้มา ในความผูกพันกับต้อยสนในความผูกพันกับสีทาสังเนี่ยก็ คิดว่าเป็น เป็นเรื่องที่ผมต้องขอพระเจ้าอย่างมากการที่จะมา ร่วมพิธีในวันนี้ และก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้รับเกียรติจากป๊อกก็ เชิญผมที่จะมีโอกาสได้กล่าวพระคำแต่ผมรู้ดีว่าผมต้องต่อสู้ในหลายๆเรื่องในหลายๆเรื่อง แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ยังมีโอกาสให้ มีชีวิต ได้มีโอกาสได้ พูดถึง พระคุณความรักของพระเจ้าที่ผมเห็น ชีวิตของคุณสมหวัง ตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่เริ่มต้นในการที่คุณสมหวังได้เชื่อพระเจ้า ได้เห็นการต่อสู้ชีวิตของเขาเขาทำมาหากินด้วย ขณะเดียวกันเขาก็มีโอกาสได้ปฏิบัติรับใช้องค์พระเจ้าด้วย และสิ่งที่เขา มีความหวังมีความมั่นใจวันนี้ผมก็เห็น สิ่งที่คุณสมหวังได้ปรารถนาเป็นชีวิตของทั้งลูกชายลูกสาว ลูกชายก็ถวายตัวเป็นผู้รับใช้พระเจ้า ลูกสาวก็มีความสำเร็จในธุรกิจการงาน เห็นลูกรุ่นหลานต้อยสนวันนี้ผมดีใจผมจำไม่ได้ใครบ้างผมเห็นเขาตั้งแต่เล็กๆบางคนผมเห็นตั้งแต่อยู่ในท้อง แต่วันนี้เขาได้รับใช้พระเจ้า ผมก็ถือว่านี่คือพระคุณนี่คือความรักของพระเจ้า ที่พระเจ้าให้กำลังใจ สำหรับตระกูลต้อยสนและสีทาสัง และเวลานี้นะ ผมจะขออธิษฐาน ขอพระเจ้านำ ชีวิตของผมด้วย นำเราทั้งหลายในวันนี้ ที่เราจะได้พระพรในการที่เรามาร่วมพิธีไว้อาลัยให้กับคุณสมบัติในวันนี้นะครับขอร่วมใจกันอธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง สาธุการแด่พระเจ้า ข้าพงขอบพระคุณพระองค์เหลือเกิน ที่ให้โอกาสข้าพงได้มีชีวิตอยู่ ได้มีโอกาสมาร่วมพิธีไว้อาลัย คุณสมหวังในค่ำคืนนี้ ข้าพงเชื่อมั่นว่า พระองค์จะนำข้าพงในการที่จะกล่าว ในการที่จะพูดพระคำของพระองค์ ข้าพงเชื่อมั่นว่าพระองค์จะนำพระคำของพระองค์ที่ไปถึงทุกคน ที่ได้ยินได้ฟังในค่ำคืนนี้พระคำของพระองค์จะเป็นพระพรกับทุกคน ที่ได้ยินได้ฟังในค่ำคืนนี้อย่างมากมาย ข้าพงจึงอธิษฐานขอต่อพระองค์ โดยพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เวลานี้ด้วยความรัก และความอาลัยที่มีต่อคุณสมหวังผมอยากจะเชิญทุกท่านยืนขึ้นเพื่อแสดงความไว้อาลัยให้กับคุณสมหวังสักครู่หนึ่งนะครับ ครับขอเชิญนั่งครับ ผมขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ดอกเตอรเอกพงศ์ผมก็ไม่ได้พบนานนะครับ นี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ท่านรักพระเจ้ามาก แล้วพระคำที่ท่านอธิษฐานตรงกับ ที่ผมเตรียมมาในวันนี้ ที่ท่านดอกเตอรได้ยกใน สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบหกข้อที่สิบห้าที่บอกว่า มรณกรรมแห่งธรรมิกชนของพระองค์ สำคัญในสายพระเนตรของพระเจ้า พระคำข้อนี้ดูเหมือนสั้นๆ แต่มันมีความหมายที่ลึกซึ้ง เพราะในนี้ได้บอกว่า มรณกรรมของธรรมิกชนนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กๆ การตายของธรรมิกชนมันไม่ใช่เรื่องเล็ก พระองค์ผู้เจ้าตรัสว่าการตายของธรรมิกชนของพระองค์นั้น มันเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญของ ของสายตาของคนในโลกนี้ แต่มันเป็นเรื่องสำคัญในสายพระเนตรของพระเจ้า การที่ คนของพระเจ้าจะจากโลกนี้ไป สักคนหนึ่งนั้น มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆในสายพระเนตรของพระเจ้า ดังนั้นที่เราทั้งหลายได้จัดพิธีไว้อาลัยให้กับคุณสมหวังเพราะเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมาก ในสายพระเนตรของพระเจ้า แต่ถ้าในสายตาของเรางานไว้อาลัยหรืองานศพมัน มันดูเหมือนเป็นเรื่องที่น่าโศกเศร้าเสียใจ มันเป็นเรื่องของการผิดหวัง มันอาจจะเป็นเรื่องของความพ่ายแพ้ แต่ในสายพระเนตรของพระเจ้าพระองค์บอกว่า ธรรมิกชนของพระองค์นั้น เมื่อเขา ตายนั้น มันเป็นเรื่องที่สำคัญในสายพระเนตรของพระองค์ แน่นอนเราอาจจะมีการโศกเศร้าเสียใจเพราะคนคุ้นเคยกันคนสนิทสนมกันคนอยู่ในครอบครัวเดียวกัน วันหนึ่งต้องจากไปแน่นอนเราเรามีความรู้สึกอะไรอาวรณ์เรามีความโศกเศร้าเสียใจ แต่เมื่อเราคิดถึง พระคำของพระเจ้าตอนนี้ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะ ในสายพระเนตรของพระเจ้า มันเป็นเรื่องสำคัญก็คือว่า คนของพระเจ้าที่พระองค์เลือกสรรไว้ทุกคนที่เชื่อในพระเจ้านั้นเมื่อจากโลกนี้ไปมันสำคัญตรงที่ว่า เขาได้กลับคืนสู่พระบิดา หรือเขาได้กลับคืนสู่บ้านอันถาวรเป็นนิจ มันจึงสำคัญมาก ดังนั้นชีวิตที่อยู่ในโลกนี้มันเป็น มันเป็นเหมือนบ้านชั่วคราว ถึงเวลาทุกคนก็ต้องละสังขาร ถึงเวลาทุกคนจะต้องจาก แต่คนของพระเจ้าการจากโลกนี้ไปมันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะบนสวรรค์ก็ชื่นชมยินดีในการที่จะต้อนรับคนกลับบ้าน เหมือนเรามีลูกมีหลานอยู่ไกลๆไปทำงานไกลๆอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็กลับบ้านในเทศกาลปีใหม่ในเทศกาลสงกรานต์หรืออะไรก็ตามแต่เราดีใจเหลือเกินลูกหลานเรากลับบ้าน พี่น้องครับ บนสวรรค์เขา ดีใจที่คุณสมหวังได้กลับบ้าน นี่คือเป็นเหตุให้เราทั้งหลายได้มีโอกาสได้พูดถึง ความหวังใจผ่านทางบทเพลง ในความคิดของเราที่เป็นคนของพระเจ้าเราคิดว่า การตายหรือการไว้อาลัยให้กับคุณสมหวังนั้นเป็นการมาแสดงถึงการ ฉลองส่งคุณสมหวังกลับบ้านด้วยกัน เขาได้กลับ บ้านนั้นก็คือแผ่นดินของพระเจ้าตามที่พระเยซูคริสต์ได้สัญญาชัดเจน พระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาในโลกนี้ ที่เราเฉลิมฉลองคริสต์มาสกันในเวลานี้หลายๆคริสตจักรนั้น พระเยซูคริสต์เสด็จมาเพื่อจะนำมนุษย์ทุกคนได้กลับบ้าน เพื่อจะบอกทุกคนว่าหนทางที่จะกลับบ้านนั้นมันเป็นทางไหน เราจะกลับบ้านของเราถูกได้อย่างไรก็ผู้ที่มาจากบ้านคือองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกเข้ามารับสภาพมนุษย์ในโลกนี้แหละมาบอกว่าทางกลับบ้านก็คือการที่เราทั้งหลายได้เชื่อว่าพระเยซูมาจากสวรรค์ และเราเชื่อว่าพระเยซูเป็นทางนั้นแหละที่เราจะติดตามพระองค์เดินไปกับพระองค์พระองค์บอกว่าพระองค์เป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต
อาเมน
ไม่มีผู้ใดไปถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเราดังนั้นการที่เราทั้งหลายจะกลับบ้านได้ก็มีทางเดียวคือทางของพระเยซูคริสต์
อาเมน
คุณสมบัติคุณสมบัติได้รู้จักพระเยซูคริสต์ คุณสมบัติได้รู้ทางกลับบ้าน ดังนั้นการตายของเขาในฐานะที่เขาเป็นคนที่รู้จักพระเยซูคริสต์ เขาได้ชื่อว่าเขาเป็นธรรมิกชนเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ในสายพระเนตรของพระเจ้า อีกสิ่งหนึ่งที่เราทั้งหลาย อาจจะนั่ง คิดพิจารณาว่า ทุกครั้งที่เรามีโอกาสไปร่วมพิธีไว้อาลัยหรืองานศพของใครเนี่ย เราไปเพื่ออะไร เราอาจจะคนคนเคารพนับถือกันผมชื่นใจในหมู่บ้านนี้นะ ถึงไม่เป็นคริสเตียน แต่เป็นคนที่เรา ชอบพอกันเวลาเขาจากไปเราก็ไม่ถือศาสนาว่าเขาเป็นพุทธเขาเป็นคริสต์เข้ามานะในนี้มีเยอะเลยนะคนที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้าคนไม่ได้เป็นคริสเตียนมีเยอะเลยใช่ไหมครับผมขอดูมือได้ไหม จะเห็นน้ำใจคนที่ได้เป็นคริสเตียนที่มาอยู่ร่วมกับเราที่นี่ อยากปรบมือขอบคุณครับอยากปรบมือขอบคุณครับขอปรบมือดังๆครับ หลายแห่งที่ผมไปผมชื่นใจ ชาวบ้าน เห็นอกเห็นใจกัน ในการสูญเสีย ชาวบ้านรัก คุณสมหวังถึงแม้ เขาเป็นคริสเตียนเราไม่ได้เป็นคริสเตียนแต่เราก็ ยินดีที่จะมานั่งในพิธีของคริสเตียนผมถือว่านี่เป็นการให้เกียรติกันอย่างมากๆเลย ดังนั้นสิ่งหนึ่งผมอยากจะ มีพระคำของพระเจ้าที่พูดถึงเรื่องนี้ว่าการที่เราทั้งหลายมางานไว้อาลัย มันดีอย่างไร เพราะในพระธรรมบรรจารย์บทที่เจ็ดข้อที่หนึ่ง ถึงข้อที่สองเนี่ยสองข้อนี้ได้บอกอย่างนี้ ผมจะอาจจะช้านี่คือพระคำของพระเจ้าอยากฝากท่านทั้งหลายในวันนี้ที่มานะครับบอกว่า ชื่อเสียงดีก็ประเสริฐกว่าน้ำมันหอมอย่างวิเศษ และวันตายก็ดีกว่าวันเกิด ไปยังเรือนที่มีการไว้ทุกข์ก็ดีกว่าไปยังเรือนที่มีการเลี้ยงกัน เพราะนั่นเป็นวาระสุดท้ายของมนุษย์ทั้งปวง และผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ เอาเหตุการณ์นั้น ใส่ไว้ ในใจ พระคำตอนนี้กำลัง เตือนว่าเมื่อเราไปงานศพไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามศาสนาไหนก็ตาม เป็นเครื่องเตือนใจเรา เพราะคนที่ไปร่วมพิธีไว้อะไรนั้น เมื่อเขามองแล้วเขาจะคิดว่า วันหนึ่ง ถ้าเป็นเรานอนอยู่ในนี้ ไม่ใช่คุณสมหวังแต่เป็นตัวเราเองนอนอยู่ที่นี่ เราคิดอะไร มีอะไรไหมที่เราคิดว่า เราอยากทำแล้วเราไม่ได้ทำ มีอะไรไหมที่ผิดพลาดแล้วยังไม่ได้แก้ไข เราเสียดายไหม ผมบอกทุกครั้งว่าผมไม่รู้ ผมจะมีชีวิตอยู่ถึงวันพรุ่งนี้หรือเปล่านี่พูดจริงเลย เมื่อเวลาเราหลับเนี่ย ผมไม่รู้ว่าตอนเช้าผมจะได้ตื่นอีกหรือเปล่า ดังนั้น เราคิด ผมจะเอาสิ่งนี้มาคิดอยู่เสมอว่าถ้าเป็นผมนอนอยู่วันนี้ไม่ใช่คุณสมหวังแต่เป็นผมเองที่นอนอยู่ที่นี่ ผมจะทบทวนชีวิตของผมอย่างไร คนเขาจะพูดถึงผมอย่างไร คนที่มาร่วมงานเขาจะคิด กับผมอย่างไร เวลาของเรา มีแค่ ลมหายใจเดียว ตราบใดถ้าเรายังมีลมหายใจ โอกาสเรายังมี แต่ถ้าเราสิ้นลมหายใจเมื่อไหร่โอกาสที่จะแก้ตัวโอกาสที่จะทำการทั้งหลายที่เราอยากทำนั้นเราหมดโอกาส ในพระคำของพระเจ้าตอนนี้จึงบอกว่า เพราะนั่นเป็นวาระสุดท้ายของมนุษย์ทั้งปวง ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ คือผู้ที่ยังมีลมหายใจอยู่ จะเอาเหตุการณ์นั้น ใส่ ไว้ในใจ ผมขอบคุณพระเจ้าที่ ชีวิตคุณสมหวัง ลูก จันป๊อปก็ได้พูดถึงพ่อเขาอย่างไร คุณปุ๊เขาก็พูดถึงสามีเขาอย่างไรลูกสาวพูดถึงคุณพ่อเขาอย่างไร คุณพ่อเขาเป็นที่ชื่นชม คุณพ่อเขาเป็นที่ภาคภูมิใจ ทั้งทางโลกและทางธรรม ทั้งการทำมาหากิน คุณพ่อสมหวังของเขา ก็เป็นที่ชื่นชมสำหรับลูกของเขา ทางธรรม ในความเชื่อของคุณสมหวัง ก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก ผมถือว่า คุณสมหวังเขาทำหน้าที่ของเขาที่ดีแล้ว ในฐานะที่เขาเป็นพ่อเป็นสามี เป็นคนของพระเจ้า เป็นผู้ปกครองคริสตจักรเขาดูแลผู้ที่เชื่อในคริสตจักรเอาใจใส่อย่างดี งานของเขาเสร็จแล้ว ทุกคนกล่าวขานถึงเขาด้วยความชื่นชม ผมเองก็ทบทวนว่า ถ้าพรุ่งนี้ผมไม่ได้อยู่ คืนนี้ผมจากไปเลย เวลาที่ผมเหลืออยู่ ผมก็ใช้เวลาเนี่ยที่จะพูดพี่น้องทั้งหลายว่า ชีวิตของมนุษย์นั้น มันสั้นเหลือเกิน เพราะเราไม่รู้จริงๆว่า เราจะอยู่ถึงเมื่อไหร่ แต่ขอให้ใช้เวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่ ให้สิ่งดีซึ่งกันและกัน ผมเคยพูดเรื่องนี้ในหลายที่ว่า หลายครั้งในครอบครัว เมื่อช่วงเช้าผมก็ทำพิธีแต่งงานแล้วก็ให้โอวาทเขาด้วยว่า หลายครั้งในในครอบครัวคนใกล้ตัวเนี่ย เราไม่เคยทำดีต่อกันเลยนะ ไม่เคยพูดจาที่ดีต่อกันเลยนะ ไม่เคยดูแลกันและกันอย่างดีเลยนะ แต่เมื่อใครคนใดคนหนึ่งจากไปเนี่ยรู้สึกเสียใจ รู้สึกเสียดาย ฉันน่าจะพูดดีกับเขาสักหน่อยหนึ่ง ฉันน่าจะเอาใจใส่เขาให้มากขึ้นกว่านี้ มันจะทำให้เรารู้สึกพลาดทำให้เรารู้สึกเสียใจ แต่ถ้าวันนี้ท่านทั้งหลายยังมีโอกาส ท่านทั้งหลายยังมีเวลา ที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ที่จะทำการดีกับคนในครอบครัวของเรา ภรรยาจะทำการดีกับสามีของตัวเอง สามีที่จะทำการดีต่อภรรยา ลูกหลานทั้งหลายก็จะทำการดีต่อพ่อแม่ ต่อ พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายาย ทุกคนมีโอกาสเท่ากันหมด มีลมหายใจเท่ากันหมด คือวันเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ แต่เมื่อเราหมดลมหายใจ เราไม่มีชีวิตอยู่ เราก็จะเสียโอกาสนั้นๆ ดังนั้น ในวันนี้ ผมอยากจะบอกพี่น้องว่า ชีวิตของเราทุกคนนั้นเป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ได้กำหนดเราทั้งหลายไว้แล้วว่า เมื่อเรามาในโลกนี้ เราจะอยู่ในโลกนี้ ถึงเมื่อไหร่ วันเวลานาทีถูกกำหนดไว้ทั้งสิ้น เราไม่สามารถจะฝืน การทรงกำหนดขององค์พระเจ้าได้ คุณโป๊คุยกับผมว่าอาจารย์ วันที่เก้ากุมภาพันธ์นี้คุณสมบัติจะ หกสิบเก้าใช่ไหม วันที่หนึ่ง หนึ่งกุมภาเขาจะ อยู่ถึงหกสิบเก้าพอดีเลย เป็นวันเกิดของเขา แต่พระเจ้ากำหนดไว้แล้ว คุณสมบัติจะต้องจากวันและวินาทีด้วยนะ เวลาสิ้นลมกำหนดไว้หมดแหละ เราจะยื้อไว้อย่างไร เราจะทำวิธีไหนก็ตามไม่มีทางที่เราจะฝืน การกำหนดของพระเจ้าไปได้ บางครอบครัวอาจจะรู้สึก ตำหนิตัวเองเสียใจว่า ถ้าเรามีเงินมากกว่านี้ เราได้หมอดีกว่านี้ เราได้ยาดีกว่านี้เรามีโอกาสรักษาพยาบาลดีกว่านี้ญาติของเราคนที่เรารักอาจจะมีชีวิตที่ยืดออกไปได้ เราก็ตำหนิตัวเองว่าเราไม่มีความพร้อมที่ทำให้ญาติของเราไม่สามารถมีชีวิตยืดไปได้เพราะเราไม่เข้าใจ เราไม่สามารถจะยืดชีวิตที่พระเจ้ากำหนดไปได้เลย ชีวิตของเราทั้งหลาย พระเจ้าทรงกำหนดไว้ทั้งสิ้น นี่คือสิ่งที่ผมจะพูดวันนี้ เพราะผมไม่รู้ว่าผมจะมีชีวิตอยู่ได้พูดกับท่านทั้งหลายอีกหรือไม่ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดสุดท้ายในวันนี้คือว่า ชีวิตที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ ไม่รู้ ว่าแต่ละคนคิดอย่างไรแต่ผมอยากจะบอกว่า ลมหายใจของเรานั้น มันมีค่ามาก ลมหายใจเราเข้าออกเราให้ราคา ลมหายใจเราแค่ไหน บางคนมีคำพูดมาแล้วน่าเสียดายเขาบอกว่า แต่ละวันก็ นั่งหายใจทิ้ง ไม่ไม่เสียดายลมหายใจเข้าออกแต่ละครั้งว่าเราจะให้ลมหายใจของเราเนี่ย มันคุ้มค่าที่สุด เราจะทำอะไร เราจะมีชีวิต ที่เหลืออยู่ในวันนี้เพื่ออะไรอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ แต่ผม ขอพระเจ้าว่า ขอให้ผมมีชีวิตอยู่ ที่จะทำการดี ที่จะให้สิ่งดี จะพูดสิ่งที่ดีกับคนทั่วไป สิ่งดีที่ผมจะพูดก็เรื่องเดียวคือเรื่องของพระเจ้า ผมจะบอกว่าพระเจ้ารักคุณนะ พระเยซูมีจริงนะ และพระเยซูรักคุณผมจะพูดอย่างนี้ตลอด และวันนี้ผมอยากจะพูดกับท่านทั้งหลายว่าท่านทั้งหลายได้ทำการดี ท่านทั้งหลายได้มาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัว สีทาสังนั้นท่านทั้งหลายได้ทำการดีแล้วในวันนี้ และผมเองก็จะบอกเรื่องดีกับท่านทั้งหลายว่าพระเยซูรักท่านทั้งหลายนะ และพระเยซูห่วงใยท่านทั้งหลาย และผมปรารถนาที่จะให้ ญาติพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นอยู่ กมสิบสามใช่ไหมกมสิบสาม หมู่บ้านเลยนะบ้านอะไรไอสแกนนะ ห้วยสแกนะผมเคยไปครั้งหนึ่งก็มาเยอะเลยใช่ไหมเป็นญาติทางคุณสมหวังนะขอขอมือห้วยสแกหน่อย ขอมือห้วยสแก พระเยซูรักคุณนะ ขอให้รักกันอย่างนี้ รักกันอย่างนี้ต่อไปพี่น้องปงตะเบ้าครับพี่น้องปงตะเบ้าขอมือหน่อยปงตะเบ้า พระเจ้ารักคุณนะพระเยซูรักคุณจริงๆจริงๆ จริงๆแล้วก็ขอให้ ความรัก ที่พี่น้องมีในหมู่บ้านนี้ในครอบครัวนี้อยู่ต่อไป ดังนั้นให้การไว้อาลัยของคุณสมหวังในวันนี้ ได้ส่งความรักขององค์พระเจ้าที่คุณสมหวังรักและคุณสมหวังศรัทธา ความรักของพระเยซูคริสต์จะมีถึงทุกๆคนในวันนี้นะครับ ผมจะอธิษฐานขอพร ขอความรักของพระเจ้า อยู่กับทุกๆท่านที่มาร่วมพิธีไว้อาลัยในค่ำคืนนี้นะครับ ขอทุกท่านสงบใจสักครู่หนึ่งได้ไหมครับ ผมจะขอพรจากพระเจ้าเพื่อท่าน ขอให้ท่านได้รับความรักของพระเจ้า มาอยู่ในใจของท่าน สาธุการแด่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่คนของพระองค์นั้น เต็มไปด้วยความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับครอบครัวคุณสมหวัง ที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนทั้งหลาย และขอบพระคุณพระองค์ที่พี่น้อง ญาติพี่น้อง ทางฝ่ายคุณสมหวังก็ดีพี่น้องที่ปงตะเบ้าก็ดี พี่น้องที่เดินทางไกลมาจากที่อื่นๆก็ดี ขอบพระคุณพระองค์ที่ทุกคนมีความตั้งใจ เขามีน้ำใจเขามีหัวใจ ปรารถนาที่จะมาให้กำลังใจครอบครัวนี้ ครอบครัวสีทาสังนี้ ขอพระองค์นึกถึงคนเหล่านี้ ขอพระองค์เทพพรของพระองค์มายังคนเหล่านี้ ที่เขาจะมั่นใจ และเขาจะสัมผัสได้ว่าพระเยซูรักเขา พระเยซูห่วงใยเขา และพระเยซูจะอวยพระพรในชีวิตของเขาในอาชีพการงานของเขาในชีวิตครอบครัวของเขา ข้าพระองค์อธิษฐานขอพระพรนี้จากพระองค์ โดยพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ